สวัสดีค่ะทุกๆคน สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นสามรัฐนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตามขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจแอดในการคำนวณเลขขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะ ประจำนะคะวันที่สิบสองนะคะเดือนธันวาคมหกห้านะคะหุ้นแรกนะคะ หุ้นรัสเซีย คืนนี้แอดให้รูดเจ็ดนะคะ เจาะเม็ดเดียวเจ็ดแปดนะคะ หุ้นรัสเซียรูดเจ็ดเจาะเจ็ดแปดนะคะ ต่อไปเป็นหุ้นเยอรมันนะคะ ประจำนะคะวันที่สิบสอง เดือนธันวาคม หกห้านะคะ หุ้นเยอรมัน คืนนี้แอดให้รูดสองนะคะ เจาะเม็ดเดียวสองเก้านะคะ หุ้นเยอรมันรูดสองเจาะสองเก้านะคะ ต่อไปเป็นหุ้นอังกฤษนะคะ ประจำนะคะวันที่สิบสอง เดือนธันวาคม หกห้านะคะ หุ้นอังกฤษนะคะ แอดให้รูดสามนะคะ เจาะเม็ดเดียวสามเจ็ดนะคะ หุ้นอังกฤษรูดสามเจาะสามเจ็ดนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะแอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นสามรัฐของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังค์ใช้ทุกคนเลยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ